โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอันนี้แม่ครั้งนี้ก็เป็นคำขอต่อไปเลยเนี่ย ชา Gelgoog มันมีชา Gelgoog ไหมว่าเกมเนี่ย <laughs> คือชากาโต้กาโต้ Gelgoog ก็มี แต่ชาเนี่ยไม่แน่ใจ พี่ไม่ค่อยได้ใช้พวกของ Gundam ภาคแรกเลย ถ้าไม่ใช่ Gundam ภาคแรกก็ไม่ใช้เลย <laughs> มันมีหรือเปล่าวะชา Gelgoog เนี่ย เอ้ยมีวะรอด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 โอเค ต่อไปกาโต้ Gelgoog เนาะเป็น DLC โอเค กาโต้เนี่ยมี <laughs> เพราะซื้อ DLC มากับมือ ไม่เห็นก็บ้าบอแล้วนะครับผม โอเค โอ้ Gelgoog ชากับ Gelgoog กาโต้โอ้ปาฏิหาริย์แห่งโซโลมอนกับดาวหางสีแดงโอ้โหพลังปาฏิหาริย์กับพลังดาวหางเจริญแล้วพวกมึง เอามาดูกันนี้ใครเป็นสุดยอด Gelgoog นักบินในตำนานทั้งสองคนเลยเนี่ย ชาเขาตำนานดาวหางสีแดงไงไอ้ฝั่งนั้นนี่ตำนานโซโลมอน กาโต้ กาโต้โดนลาล่ายิง <laughs> ชาเข้ามากับลาล่า เจริญเลยมึง เอ้ย เอาไง ไอ้ฝั่งนั้นก็มากับลูกน้องมันเหมือนกันอะ <laughs> ต่างคนมากับพวกตัวเอง
シャアを傷つける
อุปกรณ์เหมือนกันเลยอะดูดิ เห็นไหม มีบีมมีดาบเหมือนกัน มีลูกน้องเหมือนกันเป๊ะ แต่ไอ้ฝั่งกาโต้มีปลาดาบนี่ว่ะ <laughs> เพิ่มอันนึง ชาเขาก็ปาได้เหมือนกัน แต่ปาอ้อมนี่ว่ะแม่ง <laughs> โอ้กาโต้ เฮ้ยชาอย่ายอมแพ้สินาย กูปาได้เหมือนกัน แต่แค่มันไม่ได้ขึ้นไอเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นโชว์เป็นอาวุธเฉยๆ เรียกว่าของลับแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย ยิงซิออน ยิงซิออนยิงซิออนโอ้โหชาล่วงเฮ้ยชามึงอย่าแพ้กาโต้ดิวะมึงเสียชาติเกิดดาวหางเลยนะเว้ย ชาเอาบ้างแล้วนิวไท นิวไทนิวไทล่วงล่วง <laughs> ล่วง เรียบร้อยครับผม คุยกันได้อยู่ เจอลาล่ายิงอีกแล้วมึง ของมันเหมือนกันน่ะ สูสีกันแน่นอนคู่นี้ ปาดาบไม่โดนไอ้นี่ปาดาบมาเหมือนกันไม่โดน <laughs> ไอ้พวกปาดาบ โดนโดนเรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายว่ะเล่นเกมแล้ว ไม่โดน ปาดาบ <laughs> นิ่มๆเลยมึง ลาล่ามาปาดาบอีกแล้วลาล่ายิง19กับ47ฟันทะลุตึก <laughs> โอ้กาโต้เอ้ย มึงพุ่งชนแล้วตายเลยดีกว่ามึง <laughs>
引いてください。危険です。
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปาดาบไม่โดน ไอ้นั่นยิงโดนหลัง ศึกยิงปืนใส่กันชัดๆเลย ดูดิไอ้สัตว์ดาบดาบ โอเคพี่ปิดเลือดเลยแล้วกันมุมนี้กำลังดีมันโล่งแล้ว
どいてください。邪魔です。
ยิงกันแน่ชาวิ่งมาแล้วเอาไอ้กาโต้เล่งเกต เล่งเกตนี่กาโต้ใส่ไว้เอาชากูเร่งคืน มาดูกันใครคือสุดยอดตำนานที่แท้จริง <laughs> หาตำนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูหูชาดูชาดิดูชาดิโอ้โหคอมโบท่าเต็มเต็มสุดยอด ชายังเหนือกว่าจริง อ้าวเรียบร้อยไปละ พอๆกันอยู่พอๆกันอยู่เฮ้ยสูสี นักบินในตำนานทั้งอย่างอีสองตัวเนี่ย มันข้อเสียคือพวกมันไม่ใช่พระเอกแค่นั้นเอง <laughs> ถ้ามันเป็นพระเอกนะไม่โคตรเก่งอ่ะ โอ้กาโต้ก็ทำให้ตายแล้วเหมือนกัน ชาเป็นยังไงโอ้ชา77 77เลขสวย77เรียบร้อยไปล่วงเลยมึง กาโต้ยัง160เฮ้ยไอชาจะแพ้แล้วไอชาเลื่อน100เดียว เรียบร้อยชาแพ้ว่ะ โอ้โห เฮ้ยชาแพ้กาโต้อ่ะเฮ้ย จริงดิ
もう少し骨が
โอ้ คอพันเดียวทุกอย่างเหมือนกันหมดวัดที่ความสามารถคนล้วนๆเลย โอ้โหแต่สูสีนะสูสีมากชาแพ้ครับ กาโต้ชนะว่ะโอ้โหไอ้อันนี้พลิกจริงพลิกจริงยังว่าเลยไอ้สองตัวเนี่ยพวกมึงควรมีคนเป็นพระเอกอะแบบว่าสร้างหนังของตัวเองเลยอย่างชาเนาะชาเขามี Gundam Origin เนี่ยเป็นของตัวเอง ก็แบบเฮ้ยกูรอเลยกูรอเลยกูพระเอกเลย กูเหนือเลยส่วนกาโต้ยังไม่มี <laughs> ทำใจไปก่อนนะกาโต้ แหม ยอมใจมึงจริงเหรอมึงชนะชาได้เนี่ยโอ้สุดยอดแหมระดับตำนานทั้งคู่ครับผมเป็นตำนานทั้งคู่แหมเก่งพอๆกันแหละสู้อีกครั้งหนึ่งเอาแบบสู้แบบสามครั้งอ่ะอาจจะมีสิทธิ์ที่ชาชนะครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้สู้แบบ3ครั้งติดนะเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่จะไปหลังไมค์ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าสู้กันแบบ3ครั้งชาชนะกี่ครั้งกาโต้จะชนะกี่ครั้งอะไรประมาณนี้